แล้วคนคั่วเพิ่มขึ้น คนกินก็ไป 200 300 400
สวัสดีครับ คั่วกาแฟศิวะทายินวันนี้มาคั่วมาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ให้โจเราปรับแต่ง modify เครื่องให้โจเขาคั่วเขาได้โอเคถูกใจเลยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะมาถ่ายทอดเทคนิคการคั่วด้วยวิธีอย่างนี้ให้คนดูกันนะเผื่อใครสนใจก็ให้ดูไปพัฒนาการคั่วของตัวเอง อันนี้เราเทที่อุณหภูมิที่250นะฮะ เราคั่วกาแฟที่6กิโลกรัมนะครับเวลามันเคลียร์โอเคเวลาเคลียร์เองนะฮะโอเค
น้ำปรับหน่อยนะ
นะมันก็จะเตือน
ปรับน้ำป่ะ
อะไรพี่
นี่ปั๊มปรับ
ดัมปรับไหมดัมปรับไหม
ไม่ ดำ50พอพี่
50
เราเทที่อุณหภูมิ250องศาเซลเซียสนะครับ คุณโจ้เราใช้ไฟที่เท่าไหร่นะ
ไฟอยู่ที่5 ลิตร
5 ลิตร5 ลิตรต่อนาทีนะ5 ลิตรชาร์จที่5ลิตรต่อนาทีนะแต่คุณโจ้เขาใช้เทคนิคคั่วที่ไม่เหมือนผมเว้ยแล้วมันอร่อยว่ะเลยจะโชว์ให้คนอื่นเขาดูกันจะได้ไปฝึกกันเนาะไปฝึกฝนกัน
ชาร์จ5 ลิตร
คุณโจ้เขาไม่ปรับลมเลยเว้ย คุณโจ้เขา fix ลมเลยอะ fix ลมตรงนี้ดูตรงนี้
อันนี้ก็เป็นหน่อย
เขาไม่ปรับขึ้นเลยคุณอะไรต้องเปิดตรงนี้นึงคุณโจ้เปิดนิดนึงก็เปิดนิดนึงป่ะ
อ๋อเปิดแค่เดียวพี่
เปิดเท่าไหร่เปิดแค่นิดเดียวพอเนาะ
ลงประมาณ 100
เอาความลมสักร้อยเท่าไหร่
เนี่ยพี่
150 ใช่ไหม
150
ใช่
เอา150พอเนาะโอเคเรา fix ตลอดเรา fix ลมตลอดการคั่วเลย
ก็ถ้าคั่วเอสเปรสโซ่จะ แคบกว้างกว้าง
แคบกว้างกว้าง
ลมจะแคบแล้วก็กว้างกว้าง
โอเคโอเคไม่เป็นไรอันนั้นจะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่เป็นไรเอานี่เอาเรา fix กันก่อนนะให้คนอื่นเขาดูเดี๋ยวคนเขาอยู่เขาจะงงเอาง่ายๆก่อนวันนี้เอาง่ายๆเบนๆก่อน
ครับ
เราจะ fix ลมนะ แล้วเราก็ใช้ไฟแรงด้วยนะแล้วเครื่องคุณโจ้เนี่ยผมก็ modify ให้เขาเป็นรุ่นใหม่อีกเอี่ยมอ่องอีก เกจที่เร่งแก๊สได้แรงขึ้นอีกกว่าเดิมอีก สำหรับรุ่นใหม่ผมในอนาคตพอดีตัวอย่างมา
อ่า ปรับไฟขึ้นเลยพี่เป็น 7 เลยครับ
ปรับขึ้นมา7เลยเหรอ โอ้โห เอาลองแต่เนี่ยคุณนัดนึงคุณที่ไปก่อนตอนนี้ turning point คุณโจ้บอกพอเข้า turning point ปุ๊บเนี่ย TP ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ปรับขึ้นเป็น7เลยโอเคอ่ะปรับขึ้นเป็น7ปรับแก๊สแรงขึ้นเป็นเบอร์7เลย แต่เราไม่ปรับยุ่งกับทางปรับลมเลยนะ
คุณนั่งก่อน
แก่แล้วมันกลมมันจะเป็นลมแต่นี่เล่นไฟเป็นเบอร์ 7 ด้วย
เก้าอี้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  เตะกระดูกหน้า
แต่วันนี้เราจะควบคุมลม fix อยู่ที่150เลยนะ เพื่อให้ กราฟมันนิ่ง
ก็ไม่น่ามันจุดอ้วนเลย
และควบเราจะควบ control แก๊สเอา แก๊สตัวนี้แก๊สที่เนี้ย
พื้นที่ละ
นะฮะนะ
เบอร์7
โอเคเราดูกราฟกันเป็นไงบ้างอะ ตอนนี้กราฟเราวิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว เลย turning point turning point เนี่ยคุณโจ้เขาบอกเขาเร่งแก๊สเลยเบอร์7เลยเว้ยเอาเร่งเบอร์7แล้วก็ต่อเข้ามา เสร็จปุ๊บตรงนี้ แล้วไงต่อวะแล้วทำไงต่อ
ก็รอดูว่า
รอดูยังไงเอ่ย
ROR สูงสุดเท่าไหร่
อ๋อสูงสุดเท่าไหร่ใช่ไหมอ๋อโอเคนี้ตอนนี้สูงสุด19แล้วตอนนี้
ครับ
ROR คือตัวนี้
ครับ
WT
ครับ
วันนี้สเกลแม่งเราต้องปรับสเกล ROR เป็น25เปล่าวะใช่คุณตั้งสเกลไว้ที่25ป่ะ max เท่าไหร่
โอเค
max 25ป่ะ
ตรงแก๊สเหรอพี่
ROR max ตรงเนี้ย25มั้ง30
อ๋อมัน max อยู่แล้วพี่มันปรับให้เราเองอยู่แล้ว
ว่ามันต่อให้เองใช่ไหมอ๋อมันต่อเองโอเคมัน
ใช่ครับ
expand ให้เองนะโอเคไม่เป็นไรนี่กำลังเนี่ยไปสูงสุดแค่20เองแล้วแล้วตกลงแล้วอ่ะ พอตกลงแล้วทำไงต่อ ROR
ก็รอเลยพี่
รอเลยเหรอ
รอพอได้ หลังได้ก็ลดไฟ
หลัง dry เสร็จ dry คืออ้าวคุณไปจุดเผาควันใช่ไหมมันเผาควันปุ๊บมัน
เออ คิดว่า
spark ที่จอ
แล้วมันจะหานั่นปะ
ไม่แต่ว่ามันสัญญาณความถี่มันรบกวนมาเดี๋ยวคุณจะต้องไปเอาเลือดปลั๊กไปไกลๆนะให้มันความถี่ไม่รบกวนจออันนี้รบกวนความถี่ชุด spark ไฟมันรบกวนจอโอเคช่างมัน
แต่ไม่หายใช่ปะ
ไม่หายอยู่อย่างเก่าแต่ทีนี้แค่รบกวนจอนิดเดียวทีนี้มันก็จะไป เราจะรอตรงไหนนะเมื่อกี้โทษนะเมื่อกี้คุณบอกว่าตรงไหนเนาะ
พอหลังได้อะพี่ก็ลด
หลัง dry คือตรงหลัง dry ก็คือตรงที่155ใช่ป่ะ
ครับ
ที่ 155
เราดูเอาอาเป็นหลักอะพี่
ดู ROR เป็นหลักเนาะROR ยัง 20.4 อยู่
ค่าวาเท่าไหร่ เอาค่าอาวาเท่าไหร่อ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
20 อยู่ตอนนี้ ต้องลดลงดิ
ลดลงเหรอ
มันต้องลดลงตลอดเวลา
มันจะมีลดและขึ้นหลังแต่ละช่วง
อ๋อมีขึ้นด้วยอ๋อตั้งแต่ช่วงเหรอมีลดขึ้นและขึ้นเหรอโอเค นี้เราก็จะดูที่อุณหภูมิคุณโจ้เขาบอกว่ามา150อ่ะคือจบการ drying ประมาณนี้นะ drying คือจบการอบแห้ง
ก็ดูที่สีเมล็ดก็ได้พี่
อ่ะ ดูสีเมล็ดก็ได้ดูสีเหลืองเป็นสียังไงเหลืองเหลืองป่ะ
ใช่ครับ
เหลืองเหลืองเนาะเลยนะถ่ายคุณโจ้ให้เครดิตคุณโจ้หน่อยนะใครอยากไปเรียนคุณโจ้เนี่ยเขาค่อนข้างจะละเอียดนะเนี่ย อ่ะ แต่ว่าคุณโจ้วิธีการดึงคุณโจ้จะไม่ดึง sampling ออกมาเลยใช่ไหมถูกไหม
ได้ดึงดู
คุณโจ้จะแค่ดึงก็แง้มๆมาดูสีนิดเดียวใช่ไหม เราไม่ให้รบกวนอุณหภูมิของมันภายในอย่างเงี้ยคือจบการ drying แล้วเนาะ ไม่เข้า
ได้
drying แล้วใช่ถูกไหม
อ่า
โอเคสีมันจะนั่นหน่อยนะ
แล้วพี่ก็ลดไฟเลยพี่เหลือ
เบอร์เลยนะ
หกเหลือหก
เหลือหกเหลือหกพอลดเข้า drying เสร็จปุ๊บลดเลยแฝงละหกแล้วเริ่มเหลือหกแล้ว
โอเค
เสร็จเหลือหกครับ นี่คั่ววิธีใหม่ครับมันเมื่อกี้มันคั่วมันแจ๋วว่ะเฮ้ยจบเร็วด้วยอร่อยด้วย
ที่คั่วกลางใช่ปะ
เลย เราเผยแพร่วิธีคืออย่างนี้นะเราไม่ได้คิดอะไรเราต้องการเผยแพร่ความรู้ในการคั่วกาแฟ ดีๆใหม่ๆหลายๆอย่างให้คุณไปดูแล้วคุณก็ทำของคุณเอง โอเค ไม่ต้องไปดึงไม่ดึงคุณโจ้เขาไม่ดึงเลย
แล้วก็เรา
เอาไม่ดึงเลยเหรอ
ไม่ดึงเลยเขาแค่แง้มๆดึงมาดูเขาก็ปิดกลับคืนไปเลย
เฮ้ยชินชิน
ใช่เพิ่มลมหน่อยพี่
ว่าลมมันจะเนี่ยกราฟมันจะกระตุก
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มลมนิดนึงเพิ่มลมนิดนึง
ชินชินมาก
เพิ่มลมแล้วก็บอกว่า
ให้ดูตรงนี้ใช่ไหม
เพิ่มลมนิดนึงเพิ่มลมนี่ลดลงแล้วเพิ่มลมใช่เพิ่มลมอ่ะค่ามันจะน้อยลงนะการเพิ่มลมอ่ะ150ถ้าค่าเกตกลงแสดงมันลมมันดูดเพิ่มขึ้นนะ โอเคครับ ทีนี้ลด160 160กว่าแล้วใช่ไหม ROR เริ่มลดลง16แล้วนะ
150แล้วก็ลงมา6อ่ะ
คุณก็ไปฝึกกันนะฮะว่าดูวิธีการคั่วแบบใหม่ๆคือเบเบเนี่ยก็ไปคั่วตามคุณมาลัยไปก่อนเบเบก่อนมา advance เนี่ยก็จะ มาทำตามวิธีนี้ลองดูชิมรสชาติฝึกดูนะฮะคือ
ลดไฟอีกพี่
รถไฟอีกรถไฟเป็น
อีก
step เขาจะไม่ยุ่งกับลมเลยคุณโจ้อ่ะ
เบอร์อะไร เอาเบอร์อะไร
เอาเบอร์อะไรเบอร์4
ท้ายนี่จีเท่าไหร่พี่
เมื่อกี้เบอร์6
6เป็น 5พี่
เบอร์6
เบอร์5
เบอร์5ใช่ไหม
เบอร์5พอ เบอร์5โอเค ที่เบอร์5ตัวนี้เป็นตัวพิเศษที่เราใส่สเกลให้แรงขึ้นนะฮะ
ลมมันสะบัด
มาเลยครับคุณหลังเดี๋ยวเราก็จะพอเราถ้าผมศึกษาได้ผมก็จะถ่ายทอดให้คนทุกคนเขาดูกันนะฮะจะได้
เวลาเราดูเราก็ชักดูตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้ไปเรียนกันเสียเงินเยอะแยะมากมายมา
มันขั้วมันไหนอยู่วะเนี่ย
เรียนฟรีๆกันไปเลยเอาไปคั่วเองไปหาเงินใช้กันเองนะฮะ เพราะผมไม่ยอมเงินไปทำไมเยอะแยะละเบื่อแล้วใช้ไม่ทัน
ลดอีกพี่ 4ครับพี่ลดไฟอีก 4
อ่ะรถไฟเหลือ4อ่ะ รถไฟเหลือ4ใช่ไหมโอเคเหลือ 4 นะ
ดูอุณหภูมิเหรอ
เอ้ยไม่ถึง4ไว้นี่ 3 เอง
หรือว่าดูค่า ROR
ดู LR พี่
นี่ 3 ครึ่งเองเบอร์4นี่
อ๋อดูพอค่า ROR 15เราก็ลดลงเหลือ4
ใช่ใช่
ดูอุณหภูมิด้วยอุณหภูมิก็ขึ้นไปถึงจุดนี้แล้วดูกราฟด้วยเห็นไหมเขาต้องการให้ช่วง Maillard เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยมันนานยืดไปมัน 3-4 นาที เขาต้องการให้ช่วงเนี้ยช่วงจาก165ถึงประมาณ195เนี่ยเอ้ย155ถึง195เนี่ย
155
ให้มันนานขึ้นเป็น 3-4 นาทีกาแฟจะมีรสหวาน
3 ถึง 4 นาทีก็
นะทีนี้เราก็เลยว่าโอเคเราก็จะเขาต้องการแต่ว่าเนี้ยมันมา2 นาทีกว่าแล้วโอเค มันจะ
แพ็คแรกแล้วอ่ะ
พอแคกแล้วเปิดโลบิขีดไปพี่
มีรสชาติแล้วเปรี้ยวใช่ไหม แคกแรกปัดลมอีกขีดนึงไปแคกแรกแล้วแป๊บเดียวแคกแล้ว7 นาทีแคกแล้วฮะ7 นาที 20 วิแคกแล้วแคกแล้ว นี่เสียงไหม นี่เขาคั่วมาเมื่อกี้สวยมากจบเร็วแล้วอร่อยด้วย เลยอยากให้มาเรียนคั่วกันให้ ออนไลน์สอนกันเลยถ้าใครอยากเรียนเยอะๆนะ มาเรียนกับคุณนะคุณโจโจ้ตัวมีนั้น
โจมาสอน
จุนโจ้สอนไปเลยเปิดคอร์สสอนไปเลยวะ
ไม่ได้ ไม่ได้สอนพี่
สองศรัทธา
สองจ้า
แฟนเพจผมหน่อยไหม สองศรัทธาหาเงินหน่อยหาเงินเอาไปขยายร้านขยายอะไรเอาเลย202 องศาเซลเซียสนะฮะ 203
เมื่อกี้เราจบเท่าไหร่นะคั่วกลาง
215พี่
เอาแก๊สคั่วกลาง
โอเคนี่เราก็คุณโจ้นี้ลดลงลดแก๊สลงเรื่อยๆนะ ใช่ไหมถูกไหมนี่เหลือ 2.5 ตอนนี้นะ แล้วก็วันนี้กราฟเป็นไงมั่งกราฟแม่ง smooth เลยว่ะ พูดปิ๊บเลยกราฟก็ up R ก็ลงมาเรื่อยๆเลย
ตอนแรก7แล้วก็มา6 แล้วก็มา 5แล้วก็มา
สวยว่ะ เนี่ยมันเหมือนภูเขาเลยนะ slope มาไง
แล้วก็มา3
ลงมาเลยนะฮะ smooth เลยแต่นี้จริงๆฮะ smooth ได้เจ๋งๆนะโอ้โหจะยิ่งเจ๊จ้าบเลยนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ย fix ลมแล้วก็มาปรับแก๊สเอามันก็ใช้ได้เหมือนกันดีเหมือนกันเว้ยเฮ้ย โอเคอ่ะ
แล้วก็อะไรอีก
ปรับ ลดไฟพี่
แต่ตัวนี้เป็นตัวเครื่องคั่วพิเศษนะตัวเนี้ย
แล้วเบอร์อะไร
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ
เบอร์ 2ครับ
เบอร์2 นะ
ที่ผม modify เขาพิเศษเลย
2ก็ 20
แต่ถ้าใครจะให้ modify ให้ก็ รอผมผ่านไปหน่อยหรือว่าเดี๋ยวต้องถ่ายทอดคลิปแล้วส่งอะไรไปให้ไปเปลี่ยนเอาเองนะไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะก็เปลี่ยนเกรดตัวหนึ่งตัวเนี้ย
เพิ่มลมเลยครับ
นะ
ไปนะ
เก็บนิดนึง
เพิ่มลมที่
ลงขึ้น
เพิ่มลมนิดนึงเพิ่มลมนิดเดียวคือคุณโจโจ้เขาค่อยๆเพิ่มลมเพราะว่า เครื่องผมอะลมค่อนข้างแรงแล้วก็ปรับแค่นิดเดียวมันก็ไปแล้ว เขาไม่ต้องการให้กราฟมันกระตุกถ้าคุณเพิ่มลมแรงก็กราฟเป็นกระตุกเลยจะบูบทันทีเลยเขาไม่ต้องการให้กราฟมันตก
ได้นะพี่ 215
พอแล้วนะ
โอเค215แล้วพอละ จบที่9 นาทีเอง
พอใช่ไหม
9 นาทีเปิดเลย9
เปิดเลยนะ
นาทีเองเว้ย เสร็จแล้ว9 นาที เมื่อกี้คุณโจ้คั่ว10 นาทีอะ โอเคคุณโจ้ต้องการคั่วจบเร็ว ผมก็เลยเพิ่มไฟให้แกหน่อยก็เลยว่าโอเคเลย เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็เราจะพัฒนาเป็น
นี่ชั่วโมงนึงเกือบร้อยโล
รุ่นเกรดเร็วอย่างเงี้ยนะ
ชั่วโมงนึงเกือบร้อยแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งล่อ6โอ้โห9 นาทีครึ่ง9 นาทีเสร็จแล้ว
ชั่วโมงนี้ได้เราได้50 โล
คุมให้มันสัก 9 ถึง 10 นาทีอะพี่
90 นาทีพอเลยนะ
เอสเปรสโซ่นะ ใช่พี่
90 นาทีนะคุณโจ้ฝากร้านอีกทีไว้เผื่อใครดูว่าอยากไปเรียนไว้
หาที่บาวครับผม
ร้านอะไรวะ
หาที่บาวครับผม
HoneyBrown นะ honey น้ำผึ้ง brown น้ำตาลติดกันเลยใช่ป่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไปหาเพจชื่อร้าน HoneyBrown เลยวะมี coffee อะไรป่ะไม่มีเลย
ครับ ไม่มีเลยพี่
HoneyBrown แค่เนี้ย
ครับ
โอเคฮันนี่เพจ Facebook นะ
ครับ
ไปซื้ออุดหนุนคุณโจโจ้ดิวินันอุตสาห์ถ่ายทอดความรู้ให้ทุกคนไม่ต้องเสียเงินเรียนกันคอร์สละหลายหมื่นนะ
สวยอ่ะ
โอ้โหเจ๋วไหมสวยไหมคุณมาอะไรสวยไหม
สวย
เมื่อกี้ผมดูโคตรเจ๋งเลยอ่ะเขาใช้วิธีเทคนิคใหม่เว้ยเขาไม่ปรับลมเลยเว้ยให้เขาเล่นแต่ไฟอย่างเดียวเลยเว้ย
แต่พี่ลองไปใช้ดู
ทำให้ดู
ได้บอกว่า
ปรับลมสักชั่วแคลกอะพี่
ปรับลมช่วงแค่นิดเดียวใช่ไหมช่วงแค่เราปรับลมนิดนึงให้มันดูดออกได้เยอะขึ้นใช่ไหม
อ่า ใช่
โอเคนิดเดียวปรับนิดเดียวเองไม่ได้ปรับเยอะฮะ ลองนะใครมีเครื่องคั่วของศิวทายินนี่ ไปทำตามดู
แต่ถ้าเขาไม่มี พวกนี้มันถ้าอนาล็อกมันก็ดูไม่ได้เนาะ ถ้าไม่มีกราฟตัวเนี้ย
ไม่มีอันหรอกก็ดูไม่ได้ว่ะนะ
จ้ะ
ใช่ ต้องซื้อ
ต้องอาศัยแมนนวลจำไว้
เชี่ยใครไปทำได้บ้าเปล่า
ยาก
แต่ฉันก็ถนัด
ต้องมีคอมพิวเตอร์ว่ะ
ไม่ก็ถนัดว่าจำสีไปไว้ไงก่อนที่มันจะแคกใช่ไหมเราก็ลากไง
เชี่ย
กาแฟแต่ละตัวแคสไม่เท่ากันพี่
ใช่
ไม่เท่ากันไม่เท่ากันมัน
นั่นแหละคือเราก็จะไม่รู้ไงอุณหภูมิ
ค่อนข้างลำบากกว่า
แต่เราก็ต้องจดจำอุณหภูมิตรงนี้ไงแต่เราก็ไม่รู้ค่าเอาอ่ะ
ก็ได้แต่เธอถ้ามีกราฟแล้วเธอจะรู้ว่ามัน smooth หรือเปล่าเธอปรับลมยังไงให้มัน smooth อะไรเงี้ยมันน้ำมันพอดเสียเวลามันต้องใช้คอมพิวเตอร์มันสะดวกกว่า
มันก็ต้องรู้ตรงเนี้ยอุณหภูมิตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มันก็พอได้แต่ว่ามันก็
แต่มันจะไม่ค่อย
คือถ้าคุณ skill คั่วเยอะคั่วคุณก็รู้เองอะแหละแต่นี่เป็นชุดอีกคั่วที่6 โลใช้แค่10 นาทีเองอะ มันเดี๋ยวเราลองที่เชิญชิมแล้วคุณลองชิมดูดิ
เดี๋ยวไปเอาจอที่นั่นมาใส่ที่บ้าน
อะไรเอาจออะไร
นี่ไงจอคอมพิวเตอร์เราเยอะแยะ
โอ้เยอะแยะเดี๋ยวใส่เมื่อไหร่ก็ได้แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้ผมเพิ่งรู้เทคนิคใหม่ก็เลยว่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมก็ดูกัน
นี่สวยว่ะโจ้ ไม่มันเป็นสีทองแดงเลยว่ะ
สวยไหม ไหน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 ดูดิ
สวยมากเลยอะ
คุณปิดแขนก่อนปิดแขนก่อนปิดแขนก่อนด้วย
โคตรสวยเลย
ไหนดิ มันสวยมันอ้าโอ้โหเมื่อกี้ของคุณโจ้โคตรสวยสวยนี้อีกอะ
อันนั้นเม็ดใหญ่นี้มันพีเบอรี่เม็ดเล็กไง
ไหนไหนคุณโจ้รอบเมื่อกี้ดูดิ
เม็ดใหญ่มันเลยดูชัด
เนี่ยคั่ว 10 นาทีครึ่ง
เม็ดใหญ่มันดูชัด
โคตรสวยเลยโทษนะหยิบให้ดูก่อน10 นาทีครึ่งก็คั่วสวยมากเลย โอเคอร่อยด้วยลองชิมดูแล้ว work เลยว่ะเฮ้ยมันจบ10จบคั่วเร็วอ่ะ10 นาทีเอง
จะออกหวานๆ
work ชั่วโมงคั่วได้6 รอบ โอ้ชั่วโมงคั่ว 36 โลเนี่ย
สัก 5 วัน สัก 5 วันมันน่าจะหวาน
โอ้โหคุณไม่แป๊บเดียวจากที่คุณคั่ววันหนึ่งกลายเป็นคั่วแค่ชั่วโมงเดียวเสร็จเลยเฮ้ยจอเป็นไรวะไอ้นั่นตัว arc คุณไปดับแก๊สตัว arc มันติด
กาแฟที่มันไม่เปรี้ยวเลยวะ
ไอ้ตัวเครื่อง arc อ่ะมันส่งความถี่มากวนจอ โอเคก็
เอานะ
คงพอแล้วเท่านี้ครับก็ท่านผู้ชมก็ลองดูกันเทคนิคใหม่เป็นไงเป็นไงคุณมาอะไรเป็นไง
มันไม่เปรี้ยวอ่ะแต่มันหวานเลยอ่ะ
หวานเลยเหรอ
มันหวานแบบ
หวานไงวะ
smooth ละมุนละมุนอ่ะมัน
รอ
ปกติเราคั่วนี่มันจะแบบ มันจะถ้ามันเปรี้ยวมันก็คือเปรี้ยวเลยมันจะเปรี้ยวชัดเลยอ่ะ อย่าซูมหน้าเด็ก
ก็ปิดหน้าดิวันหลังก็ใส่หน้าบวกนินจามาคั่วก็ได้ไป
ดูไม่สวยเลย
กลัวนัก ถ่ายไปเถอะอะไรหรอกแล้วไงรสชาติเป็นไงรู้สึกเป็นไงคุณลองชิมแล้วรู้สึกเป็นไงวะ
หวาน
หวานเลยเหรอ
มันหวานมันหวานชัดเลยอ่ะ
รอ คั่วจบเร็วเนาะ
อ้าวใครจะสั่งสั่งได้
นี่ก็ลงคั่ว
มีแค่ 50 โล
คุณมาลัยคอฟฟี่มี50 โลเองเหรอในนี้ฮะ
คั่วแล้วก็จะเหลือ40 โลมีแค่กระสอบเดียวด้วย
40 โล ลงคั่วกาแฟมาลัยคอฟฟี่มีอยู่1กระสอบเท่านั้นเองแล้วก็คุณโจ้ร้าน HoneyBrown นะฮะหรือคุณยุ้ย HoneyBrown นะ
แล้วเราเปิดวาร์ปก็หมด
เราก็ยินดีให้ความรู้ทุกคนนะครับนะก็เอาไปใช้กันไปหาเงินกัน ไม่มีเงินก็มาคั่วที่นี่มาฝึกคั่วที่นี่ก่อนมาโรงงานเราก็มาฝึกกันไปได้ไม่มีเงินซื้อก็ไม่เป็นไร
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อย
มาฝึกที่นี่คิดไม่แพงนะเรายินดีให้ความรู้ทุกคนนะแล้วก็
เดี๋ยวไปชิมกระสอบ
ไปทำอาชีพกันให้ความรู้กาแฟแพร่หลายกันพอกาแฟคนกินเป็นกินดีๆเนี่ย ตลาดประเทศไทยเราก็จะขยายอีกนะเราก็แม่งกูไปยุ่งงกไปทำความรู้กูนะงกไปทำไม <laughs> เงินเยอะแยะแล้วจะใช้ไหนหมดชาตินี้จะหมดเปล่าวะพอแล้วไม่เอาละแจกฟรีดีกว่าโอเคขอบคุณมากทุกผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็รอติดตามเพจคราวหน้าว่าจะไลฟ์อะไรเกี่ยวกับความรู้เรื่องกาแฟกันนะครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ